ร้าน Lawabux ร้านบริการเติมเกม Roblox ไม่ว่าจะเป็น Robux ในรูปแบบ วี ไอ พี rate หก และยังมีบริการ gift item ในราคา rate แปด อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ map Blox Fruits All Star Anime Fighter และ King Legacy อีกด้วย แถมยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย หากสนใจลองเข้าไปได้เลยนะ ที่ Lawabux
เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเรดกับในเกม Roblox ใน map demonfall กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของตัวฝั่ง kendo ของฝั่งมนุษย์กันบ้างนะครับผมนี่นะ นี่ที่ผมเพิ่งอัพเต็มไปนะผมว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับใครหลายคนที่สงสัยนะครับผม อันนี้ผมจะขอทำการอ้างอิงข้อมูลแหล่งที่มาจากเว็บวิกินะครับผมในสมัยของ demonfall นะ สามารถไป search คำว่าวิกิ demonfall ได้เลยนะครับผม หาข้อมูลตรงนี้ผิดพลาดประการใดก็คือได้มีการอ้างอิงตรงนี้ อาจจะมีการถูกผิดไม่เอ่อไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันมีการแบบปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างหลายต่อหลายครั้งนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นการตามเดทที่ตามได้ของเว็บตัวนี้นะครับผม แล้วก็กว่าจะลองทดลองจริงอะไรหลายอย่างมันเลยยากนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม kendo นะผมเป็นฝั่งมนุษย์นะผมนี่ใช้ point ทั้งหมดในการอัพตรงนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด point นะผมเริ่มจากอันแรกก็คือ Kendo Basic เป็นการปลดล็อกนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผม อย่างที่สองนะผม Kendo Agility นะครับผมสอง point นะครับ จะช่วยทำให้เราฟันเร็วขึ้นนะครับผม แบบจากเมื่อก่อนมันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนั่นเองก็คือมี Attack Speed เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค หากเราอัพ Kendo Agility สอง เข้าไปนะผมจะทำให้ตัวในส่วนของดาบเนี่ย Attack Speed เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผม ก็คือใช้อีกประมาณสาม point นะผมตอนนี้ อันแรกใช้สองอันที่สองอันที่สองใช้สามนะครับ มันจะทำให้เราฟันเร็วขึ้นนะครับผม นี่นะประมาณคล้ายๆประมาณนี้นะครับผม อย่างต่อมานะผมอันล่างนะผม lunge นะครับผมเป็นในสองตัว ถ้าวิ่งแทงนะผมให้เรากด W วิ่งนะครับพร้อมกับกดโจมตีคลิกซ้ายครับผม จะเป็นการพุ่งเข้าไปแทงอย่างนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ เราต้องกดวิ่งนะครับผมแล้วกดคลิกซ้ายหนึ่งทีมันจะเป็นการพุ่งเข้าไปแทงเอาไว้ใน สามารถเก็บดาบและวิ่งได้นะครับผมแล้วจากนั้นเวลาเราโจมตีเราสามารถอย่างนี้เข้าไปได้นั่นเองประมาณนี้ เอาไว้ combo อย่างเงี้ยครับผม combo ได้ นี่ก็คือในส่วนของตัว lunge นะครับผมเป็น skill ในการพุ่งเข้าไปแทงนั่นเอง โอเค อย่างต่อมานะครับผมในส่วนของ Kendo Strength นะครับผม Kendo Strength นะครับผมจะช่วยในส่วนของการเอ่อใช้สอง point นะครับผมช่วยในส่วนของการบวก damage เพิ่มขึ้น ประมาณหนึ่งหน่วยหรือไม่ก็อาจจะไม่ถึงนะครับผมเพราะว่าแล้วแต่ข้อมูลหรือแล้วแต่ดาบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หลักๆก็คือช่วยในส่วนของการบวก damage ทำให้เราเวลาเราตีและตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่จะเล่นสาย kendo ค่อนข้างที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอ่า โอเค อย่างต่อมา Kendo Strength สองนะผมใช้อีกสาม point นั่นเอง จะช่วยทำให้ damage เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหน่วยอย่างแน่นอนนะครับผมก็คือมันจะทำให้มี damage แรงขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมดูจากหลอด เอช พี ที่ลดได้เลยนะครับ ก็คือจะแรงกว่าตอนก่อนตอนที่ผมเป็นดาบรัตตี้นิชิรินนะครับผมก็จะค่อนข้างที่จะอ่อนนิดนึงนะ และอย่างต่อมานะผมเป็นในส่วนของตัว Shoulder Blast สอง point นะครับ Shoulder Blast เป็น skill ในการเออเนี่ยเวลาเรากดป้องกันนะผมกด F นะครับผมจะให้ศัตรูตีมาอ่ะ อย่างนี้ผมตีมาเลย เราสามารถปุ๊บอย่างนี้ได้นะครับนี่กด F แล้วกดคลิกซ้ายจะเป็นการเอาในส่วนของตัว shoulder หรือก็คือหัวไหล่นะครับกระแทกศัตรูเอาไว้ cancel skill ได้นี่ครับอ่ะบล็อกหน่อย อย่างนี้ครับผม เอาไว้ได้เวลาศัตรูโจมตีก่อนมาโจมตีมาปุ๊บเราก็สวนไปปุ๊บอย่างนี้ได้ครับผมอ่าประมาณนี้นะครับนี่ก็คือในส่วนของตัว shoulder blast นะครับผมอ่าบอกเลยว่าค่อนข้างที่ถือว่าใช้ได้และแก้สถานการณ์ได้ดีนะครับผมและอย่างสุดท้าย ในส่วนของตัว kendo mastery นะครับผมต้องอัพทั้งสองฝั่งให้เต็มก่อนนะผมในส่วนตรงนี้นะ อัพทั้งสองฝั่งขึ้นมาถึงจะ kendo mastery ได้หก point นะครับผม จะทำให้คุณปลดล็อกการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเอ่อหนึ่งการโจมตีนะผมก็คือปกติคุณจะตีฮิตได้แค่เออเดี๋ยวลองนับหนึ่งสองสามสี่ห้าปกติตีได้สี่ฮิตนะผมจะเพิ่มมาอีกหนึ่งฮิตเป็นห้าฮิตนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำให้ได้ damage ในส่วนของตัว Attack กับ Speed เพิ่มขึ้นอีกอย่างละหนึ่งนั่นเอง แต่ในเงื่อนไขตรงข้อมูลเอ่อ kendo พวกนี้นะครับขอย้ำนะครับว่าบางดาบอย่างเช่นประเภทดาบของตัวปลาแมลงกับดาบคู่อะไรเงี้ยบางจุดมันจะไม่สามารถอัพได้เพราะว่ามันเป็นแบบในส่วนของประเภทดาบพิเศษหลักๆของสายที่อัพได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือในประเภทดาบนิชิรินเป็นต้นนะครับผมนี่ครับจะ combo งี้นะครับผม นี่เพียงแค่นี้มันก็จะสามารถสู้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผมนี่ปุ๊บ combo ไปฮึบ ฮึบอย่างไงปะทุกคน นี่ครับผม combo ไม่ยากกด Q พุ่งไป dash เติมอะไรนู่นนี่นั่นถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมในส่วนหมวดหมู่นี้นะโอเคหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับข้อมูลในหมวดหมู่ Kendo เดี๋ยวผมก็จะมีในส่วนของการทำคลิปของพวก Demon อีกแน่นอนนะครับแล้วก็มีคลิปจากเอ่อ Noob to Pro หรือคือกากสู่เทพและอะไรมากมายแน่นอนนะครับผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเพื่ออยากให้ทำคลิปใหม่ๆได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนซายโยนะแล้วก็บายซารายโยครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เลยครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
帰ろうよ。お家の中には私だけの秘密の楽園。部屋着に着替えて YouTube ビージーエムにカップラーメン食べてイベント走りきるんだ。お風呂に入って尺数えて。